โอ้ พาไปชมคุณปู่ครับ คุณปู่ โอ้ คุณปู่ คุณปู่ โอ้ มันส่ง location ให้ผิด ไป 20 กิโลนู่น แล่นจักคันนี่
ห้าคัน
ห้าคัน โอ้ นี่หัวยาวคุณปู่นี่สวยแท้วะ
สาวครับ
โอ้ เบิ่งผู้สาวนะ เปิดยังไงฝุ่นตลบนั่นนะ อันนี้รถเพิ่นเลยเหรอ โอ้ โอ้ ร็อกกี้ ร็อกกี้คันหล่อ ร็อกกี้ไม่มีวันตาย แรงๆ นะ แรงๆ นะ หม้อก๋วยเตี๋ยว หม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้ เนิบๆ เนิบๆ เลยครับ อันคันนี้เขาให้เที่ยวจักบาท
เนี่ย
คันนี้อะ
ต่อกันเลยนะ
เอ้า คือให้เท่ากัน
เอา เล็กเส้น
รถมันน้อยกว่ากันเด้
เนี่ยเหรอ
ฮะ
คนละราคาเนาะ
ใส่น้อยกว่าเขาเป็นบ่นั่นน่ะ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวพาไปชมเถ้าแก่เราขับเองบ่
เนี่ย
เจ้าของแมคโครนะ
เสือ เสือ
เดี๋ยวพาไปดูเจ้าของแมคโคร อันนี้คุณปู่รุ่น มีประตูครับ โอ้ เราย้ายกลับบ้านเลยบ่นี่ บ่ หมู่บ้านนี่นะ เถ้าแก่ขับเองนะ เดี๋ยวพามาดูครับ เพิ่นอายุเท่าไหร่แล้วนี่ อายุเท่าไหร่แล้ว พาไปชมเถ้าแก่ขับแมคโครเองครับ เดี๋ยวชมผู้สาวก่อน คันนี้ดินด่วนเคยมาถ่ายนะ แต่ผมไม่เคยถ่าย เขาจะเปิดประตูให้ดูไหมเนี่ย สวัสดีครับ ดีครับโอ้ ไหนเบิ่งนี่ ฮะ เบิ่งนี่เบิ่งนี่ พอไปไหน พอไปไหน
พ่อไปวิ่งงาน
วิ่งอยู่ไหน
งานแมคโคร
ฮะ
งานแมคโครค่ะ
ไมโครอ่ะแล้วทำไมไม่ไปวิ่งกับพ่อ
ไม่วันนี้ไม่มีงานรถดำ
อ๋อ โอ้สาวแน่นอนเหรอวะ ดูให้ดูป๋า ขับเองครับป๋าแกอายุเยอะแล้ว สุดจัดเลยวะโซนนี้มีแต่ป้าป๋าเลยขับรถ ยกล้อโชว์หน่อย ดูแลรถดีนะ แน่นอนแน่นอน อ่ะ สวัสดีครับ ขับเองเลยเหรอ
ทำเอง
โอ้ย
เพิ่งจะซื้อมาได้ไปทำงาน
ฮะ
ซื้อมาเมื่อหน้าฝน
ว่า
ครับ รถมันเล็ก
130รุ่น8ไฟฟ้าครบไหมนี่ ครบบ่
แต่เซนเตอร์ตัวเดิน
โอ้
เก็บบัวยังไม่ได้เก็บเลยซื้อมาตามสภาพ
ครับ
สองก็เลย
แกเป็นคน รู้สึกว่าเป็นคนภาคกลางนะ จัดเลยครับ โอ้อายุ50กว่าแล้วดู นี่ดูไว้ดูไว้ครับดูไว้ เท่าเกแมคโครต้องขับเองได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าขับไม่เป็นแล้วก็อยาก มีแมคโครนี่ ยากอยู่นะต้องเป็นด้วยนะ โอ้แต่ว่าตรงนี้มัน โดนแดดเต็มๆเลยว่ะ ไปจักเที่ยวแล้ว ฮะ10 เที่ยว โอ้เราได้10 เที่ยว ตีนเล็ก มาอยู่ทางนี้ดีกว่าฝั่งนู้นย้อนแสง เอกลักษณ์เขาเลยนะ โคมาสุนี่เสียงนี่ อะไรแล้ว ลองไหมไปลองดูดิ ฮะ หน้าหลังเหรอเออหน้าหลังยิงด้วยวะ ขับยาอยู่สวิงหน้าหลัง โอ้อายุ50 กว่าแล้วอ่ะสุดจัดเลยอ่ะ เร่งเครื่องเบาๆนี่ เอ้า
มันโอโต้มันอยู่มันเป็นอะไรมันยังไม่รู้เลย
มันผ่อนเองเหรอ
ครับ
อ๋อ
เดินทุกวัน 4-5 นาที
ครับ ดูมันผ่อนเครื่องเองเอาดูอ่ะ อาการนี้เกิดจากอะไรครับเนี่ย โอ้ โอ้ ผ่อนเครื่องเองเฉยเลย โอ้ดินสวยอ่ะ ดินสวยมาก ดูเร่งเครื่องเบาๆก็ทำงานได้อะ <laughs> แน่นอนวะอ้าวอย่า เริ่มมาเริ่มมา ไดไม่ชาร์จหรือเปล่าอาการนี้ โอ้ ดินสวยจริงครับ นี่ครับลอกนา ฮึบ ไป โอ้ป่าเกสุดยอดเลยว่ะ เป็นไร
มันเป็นยังไงไม่รู้เป็นช่วงก็รถเพิ่งทำงานด้วย มันสะอยู่ลูกเดียวเพิ่งเริ่มทำงาน
โอ้
เพราะว่าผม
ป่าซื้อมาพร้อมเทรลเลอร์เหรอ
ครับซื้อมาพอซื้อไม่ได้ซื้อพร้อมกันแต่คนที่ขาย หาให้คนโคราชนะ
อ๋อ
ที่ชื่อไอ้บุญโชค
ครับ
บุญโชค ก่อนเคยมาซื้อหัวยาวผมไป
ซื้อมาเท่าไหร่
62
62พร้อมเทรลเลอร์
เทเลอร์160,000
เทรลเลอร์ต่างหาก
ครับ
อ๋อ
แพงไหม แพง
สภาพนี้เลยใช่ไหม
เปลี่ยนโซ่ไปแล้วเอาไป
เปลี่ยนโซ่แล้ว
ข้างหนึ่ง ข้าง คือไอ้ปูนมันสึกหมดแล้วครับ
ครับ เปลี่ยนโซ่ไปแล้ว เอ้า นี่คันล็อกนี่เหมือนเคยไปวิ่งกับผมหรือเปล่าวะ ใช่ไหม ที่ไปวิ่งกับเราหรือเปล่า ใช่ไหมนี่ ฮะ ไม่ใช่เหรอ ใช่นะคันนี้นะ อู้รถป๋าเก รั่วแรงอยู่นั่นนี่ ถือว่ารั่วแรงอยู่ครับ ไฮดรอลิก เครื่องก็ควันอยู่ น่าจะเครื่องอ่อนแล้วแหละ ออกท่อระบายด้วย โอ้โอ้ โอ้ นี่มันผ่อนเองอีกแล้วเนี่ยเป็นอะไรวะเนี่ย เกิดจากอะไรครับ เอา สู้ๆเด้อป๋า โอ้สุดจัดเลยวะ สุดยอดเลยวะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านครับสวัสดีครับผม สู้ๆครับสู้ๆ